สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Money วันนี้ผมจะมารีวิวหุ้น Home Pro หุ้นอันดับหนึ่งค้าปลีกบ้านและที่อยู่อาศัย โดยผมจะมาเล่าให้ฟังอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกจะมา เล่าให้ฟังว่าธุรกิจของ Home Pro ทำอะไรบ้าง ซึ่งมีบางธุรกิจที่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบมาก่อนว่า Home Pro มีบริการในส่วนนี้ด้วย ส่วนที่ 2 ผมจะมาพูดคุยในงบการเงินว่างบการเงินของบริษัทแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหน และส่วนที่ 3 ผมจะมาคุยถึงอนาคตของ Home Pro ว่ายังน่าลงทุนอยู่หรือไม่ ติดตามกันได้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมอยากเล่าประวัติ Home Pro ให้ฟังก่อน Home Pro หลักๆแล้ว ถูกก่อตั้งโดยกลุ่มอัศวโภคิน ซึ่งเป็นเจ้าของ Land and House และ Quality House โดยถูกก่อตั้งในปี 1995 หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ขยายสาขา และนำเข้าตลาดหุ้น ในปี 2001 ถ้าคุณลงทุนในหุ้นโฮมโปรในปี 2004 ด้วยเงินจำนวน 1 ล้านบาท และรอมา 15 ปี นะครับ คุณก็จะได้เงินก้อนนี้เป็นเงินทั้งหมด 50 ล้านบาท จะเห็นได้ว่าโฮมโปรเป็นหุ้น 50 เท่า และเป็นหุ้นที่สร้างผลตอบแทนที่ดีอันดับต้นๆของประเทศไทยในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา เรามาดู ธุรกิจของโฮมโปรกันดีกว่า นะครับ ธุรกิจของโฮมโปรหลายๆท่านน่าจะเป็นลูกค้ากันอยู่แล้ว ก็คือ ขายค้าปลีกขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและที่อยู่อาศัย นะครับ ปัจจุบันมีทั้งหมด 93 สาขาทั่วประเทศไทย และมี 6 สาขาในประเทศมาเลเซีย หลังจากนั้นบริษัทได้มีการ แตกธุรกิจไปเปิดร้านเมกะโฮม ซึ่ง target ไปที่กลุ่มของผู้รับเหมา และขายสินค้าวัสดุก่อสร้าง ปัจจุบันมีทั้งหมด 14 สาขา ในส่วนของเมกะโฮมคู่แข่งหลักๆ ก็คือ ร้านพวกไทยวัสดุหรือสยามโกลบอลเฮาส์ นอกจากนี้โฮมโปรยังมีมาร์เก็ตวิลล่า ที่หัวหิน ที่เป็น mall ในการปล่อยพื้นที่เช่าให้กับ ร้านค้ามาขายของ ปัจจุบันโฮมโปรมีสินค้า อยู่ถึง 40,000 ถึง 80,000 รายการ โดยช่วงหลังๆโฮมโปรได้มีการพัฒนา House Brand ขึ้น ก็คือ จ้างคนอื่นผลิตขึ้นมาแล้วก็ใช้ตราสินค้าของตัวเอง เพราะว่า จะสร้าง ผลตอบแทน margin ได้ดีกว่า การที่เอาของคนอื่นมาขายนะครับ ก็เป็นแนวทางที่สร้างผลกำไรที่มากขึ้น นอกจากนี้ Home Pro ได้ขยายธุรกิจ ออกมาเพิ่มอีก 2 ส่วน ซึ่งเน้นบริการมากขึ้น ส่วนแรกเรียกว่า Home Service ก็คือบริการที่ส่งช่างมาล้างแอร์ที่บ้านเรามาทำความสะอาด หรือมาปรับปรุงบ้าน หรือมา ซ่อมระบบไฟฟ้าในบ้านเรา โดยมี ช่างทั้งหมด 1,391 ทีม ซึ่งผมคิดว่าใหญ่มากนะครับ คือ Home Pro ก็พยายามบอกว่าเขามีการ training มีการ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะครับว่า พนักงานหรือว่าทีมงานของเขามีคุณภาพจริงนะครับ ถ้าคุณไม่พอใจสามารถที่จะร้องเรียนไปได้ และสุดท้ายถ้าโดนร้องเรียนเยอะช่างแอร์หรือว่าช่างทำความสะอาดก็อาจจะโดน ออกไปจาก บริการของ Home Service ได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือ บริการที่เรียกว่า Home Makeover นะครับ ก็คือบริการตกแต่งบ้าน ถ้าคุณมีบ้านที่ อยู่มา 5 ปีถึง 10 ปี แล้วคิดว่าบ้านดูเก่าดูโทรมละ คุณสามารถเรียก Home Pro ไปตกแต่งบ้านให้ดูใหม่ เหมือนเป็นบ้านใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการใหม่ที่ Home Pro หมายมั่นปั้นมือที่จะช่วย สร้าง revenue สร้างรายได้เพิ่มเติมจาก การขายสินค้าในห้างของ Home Pro นะครับ ในส่วนที่ 2 มาดูงบการเงินของ Home Pro กัน ปี 2018 รายได้อยู่ที่ 66,049 ล้านบาท กำไรอยู่ที่ 5,612 ล้านบาท ในปี 2019 บริษัทสร้างรายได้ 67,423 ล้านบาท ทำกำไร 6,176 ล้านบาท จะเห็นได้ว่ารายได้เติบโตเพียง 2% แต่กำไรปรับตัวสูงขึ้นถึง 10% เนื่องจากผู้บริหารมีการบริหารจัดการรายได้ และต้นทุนได้ดีขึ้น ในส่วนของหนี้สินต่อทุน ปัจจุบัน ลดลงจาก 1.75 เหลือเพียงแค่ 1.46 เท่า ทั้งนี้ทั้งนั้น เราควรจะต้องดูที่หนี้สิน ซึ่งตอนนี้มีในส่วนของเจ้าหนี้อยู่สูงถึง 14,049 ล้านบาท จากจำนวนหนี้ทั้งหมด 30,900 ล้านบาท ถ้าบริษัทมีการทำธุรกิจและหมุนเงินเข้ามา จ่ายเจ้าหนี้ได้ จะทำให้อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนสามารถลดลงไปต่ำได้กว่า 1 เท่า ในส่วนของอัตราผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นหรือ ROE ทำได้สูงถึง 30% ก็เป็นธุรกิจโมเดลอย่างธุรกิจค้าปลีก มีการขยายสาขา มีรายได้ที่มั่นคง ROE ก็จะสูงตามนี้ ในส่วนของ Cash Cycle นะครับ ก็คือจะบ่งบอกว่า บริษัท สามารถขายของได้เงินสดมา แล้วยังเอาเงินไปหมุนได้ก่อนที่จะขายให้กับทางซัพพลายเออร์นะครับ โดยบริษัทมี Cash Cycle ติดลบอยู่ 19 วัน ติดลบนี้หมายความว่าบริษัทสามารถเอาเงินมาหมุนได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปจ่ายเจ้าหนี้หรือว่าซัพพลายเออร์ได้ทีหลังนะครับ อันนี้เป็นข้อดีนะครับ ยิ่งลบเยอะๆยิ่งดีนะครับ ในส่วนนี้สำหรับธุรกิจค้าปลีก มาส่วนที่ 3 มาดูที่อนาคตของ Home Pro กัน ผมมองว่า Home Pro มีความท้าทายในแง่ของ การ สร้างยอดขายที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมลองไปดู ยอดขายในช่วง 3 ปีย้อนหลังที่ผ่านมา พบว่า ยอดขายเติบโตเพียงแค่ในช่วง 2-5% เท่านั้น แต่สิ่งที่บริษัททำก็คือการควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดี เลยทำให้กำไรยังเติบโตได้ ประมาณ 10-15% ในแง่ของธุรกิจการที่เราจะ ลดต้นทุนต่างๆ คงไม่สามารถทำไปได้ต่อเนื่อง 5 ปี 10 ปี บริษัทคงต้องมองหาแนวทางในการที่จะ สร้างรายได้ที่เพิ่มเติมขึ้นไป ผมยังมองไม่เห็นนะครับว่าบริษัทจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จากความคาดหวังในสาขาที่เพิ่มขึ้นในมาเลเซีย หรือในแง่ของ service ใหม่ๆ ที่จะเพิ่มเติมขึ้นมา รวมทั้งบริษัทน่าจะได้รับผลกระทบในปีนี้อย่างแน่นอนจากวิกฤตโควิด -19 ซึ่งก็ ถ้ามองข้ามไปปีหน้า ผมก็ยังมองว่า บริษัทมี ความท้าทายอย่างมากในการที่จะเติบโตยอดขายได้มากขึ้น นะครับ ก็มาข้อที่ 2 ก็มาดูที่ค่า PE ปัจจุบันอยู่ที่ 26.83 เท่า ฉะนั้น จริงๆ Home Pro เป็นหุ้นที่ดีนะครับ เป็นธุรกิจโมเดลที่ดี แต่ราคาค่า PE นักลงทุนทุกท่านอาจจะต้อง ประเมินกับ ความเติบโต ความสามารถในการสร้างกำไรของ Home Pro ในช่วง 5 ปีถึง 10 ปีข้างหน้า ว่ามากน้อยแค่ไหน ราคาที่เราลงทุนไปแล้วจะคุ้มค่าหรือเปล่า โฮมโปรอาจจะเป็นหุ้น ที่น่าสนใจนะครับสำหรับมุมมองผมคือในช่วงที่หุ้นปรับตัวลงมาเยอะๆ นะครับ ก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจ แต่ถ้าราคาเริ่มขยับตัวสูงขึ้นไป ผมว่านักลงทุนทุกท่านควรจะต้อง ดูอัตราการเติบโตให้ดีนะครับ ในส่วนนี้ วันนี้ผมหวังว่าการรีวิวหุ้นโฮมโปรจะช่วยให้ทุกท่านเห็นธุรกิจ เห็นงบการเงินและอนาคตของโฮมโปรมากขึ้น ถ้าชอบยังไงกด subscribe กดกระดิ่ง หรือว่าอยากจะฟังหุ้นตัวอื่นๆ สามารถที่จะ ใส่คอมเมนต์ไว้ได้ใน episode นี้นะครับ วันนี้ผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ